อีกประเด็นหนึ่งที่กังวลว่าจะนำไปสู่การเผชิญหน้าระหว่างบรรดาชาติสมาชิกอาเซียนที่อ้างกรรมสิทธิ์เหนือทะเลจีนใต้และประเทศจีนนะคะก็คือประเด็นทะเลจีนใต้ที่เข้าสู่การหารือของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาที่จัดประชุมกันอยู่ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะคะในเบื้องต้นดูเหมือนจะตกลงในเรื่องของแนวทางปฏิบัติร่วมกันหรือ Code of Conduct ในกลุ่มประเทศอาเซียนได้นะคะสำหรับประเทศที่อ้างกรรมสิทธิ์แต่ตอนนี้ติดขัดตรงปัญหาที่ว่าจีนไม่อยากที่จะมาเข้าร่วมในการเจรจากับทั้งสี่ประเทศแต่ว่าต้องการที่จะเจรจาในระดับทวิภาคีค่ะความคืบหน้าเรื่องนี้ติดตามรายละเอียดจากคุณชัยรัตน์ถมยานะคะรายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาค่ะ
การหารือระหว่างนายหยางเจียฉือรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนกับสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาและนายฮอนัมฮงรัฐมนตรีต่างประเทศได้รับการจับตามองอย่างใกล้ชิดเนื่องจากเป็นการหารือก่อนที่จะมีการประชุมอาเซียนบวกสามท่ามกลางความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ รัฐมนตรีต่างประเทศจีนระบุว่าจีนหวังว่าการประชุมความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียหรือว่า เอ อาร์ เอฟ จะส่งสัญญาณบวกในการสร้างความไว้ใจและความร่วมมือระหว่างกัน ก่อนหน้านี้มีการตั้งข้อสังเกตว่ากัมพูชาในฐานะประธานอาเซียนอาจลำบากใจในการเจรจาแก้ไขปัญหาทะเลจีนใต้เนื่องจากจีนมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นและเป็นผู้บริจาครายใหญ่ของกัมพูชา ความพยายามของจีนที่ต้องการกำจัดวงเจรจาเฉพาะคู่กรณีชัดเจนอีกครั้งในการประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสของการประชุมเอเชียตะวันออกหรือว่า อี เอ เอส โดยนายศรีหศักดิ์ พวงเกตแก้วปลัดกระทรวงต่างประเทศของไทยระบุว่าผู้แทนจีนบอกว่าต้องการพูดคุยทุกเรื่องแต่ไม่อยากให้คุยในเรื่องที่จะเกิดความขัดแย้ง ถึงแม้ชาติสมาชิกอาเซียนจะเห็นพ้องกันในหลักการของแนวทางปฏิบัติในทะเลจีนใต้หรือ Code of Conduct แต่ยังขาดความเป็นเอกภาพในการจัดการในเรื่องนี้เห็นได้จากไม่สามารถออกแถลงการร่วมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
ถึงแม้ว่าจะไม่มีการหยิบยกเรื่องทะเลจีนใต้
เนื่องจากฟิลิปปินส์ต้องการให้ระบุถึงการเผชิญหน้าที่แนวหินโสโครกสกาโบโรแต่มีประเทศสมาชิกอื่นไม่เห็นด้วย
ได้แก่จีนเกาหลีใต้และญี่ปุ่นนะครับปลายปีนี้นะครับซึ่งเชื่อว่าจะสามารถสร้างความบ้างแผนการพัฒนาใน
ในขณะที่การที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาร่วมการสัมมนาทางธุรกิจอาเซียนสหรัฐที่จังหวัดศรีธรรมราชในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าจะมีการหารือในเรื่องการพัฒนาแหล่งก๊าซในทะเลร่วมกับกัมพูชาโดยบริษัทเชฟรอนของสหรัฐอาจสนใจในการขอสัมปทาน นายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลรัฐมนตรีต่างประเทศได้ปฏิเสธในเรื่องนี้โดยระบุว่าประเด็นที่จะหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีของไทยกับกัมพูชาคือการสร้างถนนเชื่อมชายแดนและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการสร้างเขื่อนไซยบุรีของลาวและนายกรัฐมนตรีของไทยจะกล่าวสุนทรพจน์ในเรื่องอาเซียน Connectivity หรือการเชื่อมโยงในอาเซียนและแผนเศรษฐกิจหลังน้ำท่วมและระบุว่าข่าวการปรับกำลังทหารออกจากพื้นที่บนเขาพระวิหารของฝ่ายกัมพูชาเป็นข่าวลือ ฝ่ายกัมพูชาก็ยังไม่ยืนยันในเรื่องนี้เช่นกันนะครับเพียงแต่ระบุนะครับว่ามีแผนในการปรับทหารจริงแต่ยังไม่ได้กำหนดว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับส่วนปัญหาในเรื่องของทะเลจีนใต้ถึงแม้วันนี้ประเทศคู่กรณีอย่างฟิลิปปินส์จะไม่ได้หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาหารือแล้วก็เพียงแต่กล่าวสั้นๆในการประชุมอาเซียนบวกสามนะครับว่าเวทีอาเซียนบวกสามควรจะพูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับแต่ว่าในการประชุม เอ อาร์ เอฟ ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับฟิลิปปินส์ประกาศชัดเจนนะครับว่าจะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาหารืออย่างแน่นอนและบรรยากาศการประชุมก็น่าจะเข้มข้นขึ้นเมื่อสหรัฐมาเข้าร่วมด้วยนะครับโดยท่าทีก่อนหน้านี้ของสหรัฐก็ได้สร้างความไม่พอใจให้กับจีนนะครับที่ไม่ต้องการเห็นประเทศที่ไม่ใช่คู่กรณีเข้ามายุ่งเกี่ยวกับปัญหานี้ ชัยรัตน์ ถมยา thaipbs รายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา